สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับฟังและติดตาม การวิเคราะห์วิจารณ์จากทีมงานธีเมืองพหล ในศึกมวยไทยเจ็ดสีและมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสอง สายดีนัดที่ สอง ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มชกเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที มาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่หนึ่ง มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสอง สายดีนัดที่สอง พิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ มุมแดง แมน ศิษย์เจนิ่ม พบกับมุมน้ำเงิน พรพิทักษ์ นครสหมิตรแท็กเตอร์ คู่ที่สอง มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสอง สายดีนัดที่สอง พิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ มุมแดง เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล พบกับมุมน้ำเงิน โนรายุทธสุราษฎร์ คู่ที่สาม ศึกมวยไทยเจ็ดสี พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ มุมแดง เพชรทองหล่อ โจนูโว พบกับมุมน้ำเงิน แป๋งนกเขากมสิบเอ็ด คู่เอกคู่ที่สี่ ศึกมวยไทยเจ็ดสี พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ มุมแดง คัมแบ็ก ทีเค ยุทธนา พบกับมุมน้ำเงิน ตวงทรัพย์ สอสละชีพ เปิดหัวคู่ที่หนึ่ง พิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ ของศึกมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสอง สายดีนัดที่สอง มุมแดง แมนสิทธิ์เจนิ่ม อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร เป็นมวยขวาจังหวัดชัยภูมิ ซ้อมที่ค่ายอขำอิน ชื่อเดิมซุปเปอร์แมนสิทธิ์เจนิ่ม เป็นมวยขวาเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดมีศอก แม่นแรงเกาะในดันเด้งตีบูดุดัน ไฟล่าสุดตุลาคม หกสิบห้า ชนะน็อกยกสอง ฉมวกเพชรนายกเป็ดไทยบุรี มุมน้ำเงิน พรพิทักษ์ นครสหมิตรแท็กเตอร์ อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยขวาจังหวัดกระบี่ครับ ซ้อมที่ค่ายสอโชคมีชัย ชื่อเดิมพรพิทักษ์ สอเทียนโพ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงเข่าในเหนียวบูดุดัน ไฟล่าสุดตุลาคม หกสิบห้า แพ้คะแนนโนรายุทธสุราษฎร์ เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้ว คู่นี้ชอบไปที่อาวุธ ความหลากหลายหนักแรง ความเก๋า และความสดกว่า ส่วนตัวชอบไปที่แมนสิทธิ์เจนิ่มจะบทชนะพรพิทักษ์สหมิตรแท็กเตอร์ไปได้ครับ คู่ที่สอง พิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ ของศึกมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสอง สายดีนัดที่สอง มุมแดงเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยขวาจังหวัดสตูล ซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชร เป็นมวยฝีมือครบเครื่องปั้มรัดมัดตี เข่าในเหนียว แทงยัดไส้ต่อยหมัดสวนแข้งบูดุดันครับ ไฟล่าสุดตุลาคม หกสิบห้า ชนะน็อกยกสี่ เพชรบุญชูแอดสันปาตอง มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินโนรายุศิราช อายุ สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่า จังหวัดกระบี่ ซ้อมที่ค่ายพลันชัย ชื่อเดิมโนราพอพลาวุธ เป็นมวยเข่าเปิดเกมปั้มรัดฟัดตี ของคอเหนียว ปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบูดุดัน ไฟล่าสุดตุลาคม หกสิบห้า ชนะคะแนนพรพิทักษ์สหมิตรแท็กเตอร์ เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้ว คู่นี้ชอบไปที่หลักเหลี่ยมอาวุธหลากหลาย บรรยากาศหน้าเสือดีกว่า ส่วนตัวชอบไปที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล จะเบียดชนะโนรายุทธสุราษฎร์ไปได้อย่างสนุกเร้าใจครับ รองคู่เอกคู่ที่สามพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ของศึกมวยไทยเจ็ดสี มุมแดงเพชรทองหล่อโจนูโว อายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรครับ เป็นมวยซ้ายจังหวัดบุรีรัมย์ ซ้อมที่ค่ายอันสุขุมวิทชื่อเดิมเพชรทองหล่อบอยบางนา เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องวงนอกดี ดักเตะต่อยแรง เดินแทงขวางหน้า บูดุดันหลักเหลี่ยมดี สามไฟล่าสุดกรกฎาคม หกสิบห้า แพ้คะแนนนักรบแฟร์เทค กันยายน หกสิบห้า ชนะคะแนนกาก้าแปะมินบุรี ตุลาคม หกสิบห้า แพ้คะแนนฤทธิเดชสอสมหมาย มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินแป๋งนกเขากมสิบเอ็ด อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นมวยรุ่นพี่ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยครบเครื่องจังหวัดตรัง ซ้อมที่ค่ายลูกมะขามหวาน ชื่อเดิมแป๋งลูกมะขามหวาน เป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงขวางหน้าแทงหมัดศอกแรง บูดุดันนะครับ สามไฟล่าสุด มิถุนายน หกสิบห้า ชนะคะแนนเพชรดำเพชรเกตเพชร สิงหาคม หกสิบห้า ชนะน็อกยกสาม เพชรดำเพชรเกตเพชรอีกครั้งครับ ตุลาคม หกสิบห้า แพ้น็อกยกสี่ มหามงคลมูฟออนเชียงใหม่ เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้ว คู่นี้สูสีดีคนละอย่าง แต่ชอบไปที่เวทน้ำหนักที่ชกประจำเต็มเวทกว่า และความหนักแรงของหมัด วันนี้ส่วนตัวชอบไปที่แป่งนกเขากมสิบเอ็ด จะพลิกชนะเพชรทองหล่อโจนูโว ไปได้อย่างสนุกเร้าใจมันทุกยกครับ เดินทางมาถึงคู่เอกคู่ที่สี่ พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ของศึกมวยไทยเจ็ดสี มุมแดง คัมแบ็ก ที เค ยุทธนา อายุ สิบเก้า ปีครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยซ้าย จังหวัดนครราชสีมา ซ้อมที่ค่าย ที เค ยุทธนา ชื่อเดิม ซันแบ็กบูมเด็กเซียน เป็นมวยซ้ายเดินเปิดเกมเข่าแหลมขวางหน้าดักแทงแรงนะครับ มีหมัดมีศอกแรง บูดุดันหลักเหลี่ยมดี สามไฟต์ล่าสุด สิงหาคม หกสิบห้า ชนะน็อกยกสี่ ปานเทพ วี เค เขาใหญ่ ตุลาคม หกสิบห้า แพ้คะแนนเพชรโฟกัส แอดสันปาตอง พฤศจิกายน หกสิบห้า แพ้คะแนนคมเพชร โชติบางแสน มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินตวงทรัพย์สอสละชีพ อายุ ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นมวยขวา จังหวัดมหาสารคาม ซ้อมที่ค่ายสอสละชีพ ชื่อเดิมตวงทรัพย์ต่ออิทธิพร เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง สาดแข้งไล่แขนแทง ยกคามีหมัดมีศอกแรง ปลายแรงแข็งแกร่งบูดุดัน สามไฟล่าสุด กรกฎาคม หกสิบห้า ชนะคะแนนวินมรัตนบัณฑิต กันยายน หกสิบห้า ชนะคะแนนเพชรรุ่งสิทธินายกไก่แปดริ้ว ตุลาคม หกสิบห้า แพ้คะแนนชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้ว คู่นี้กระดูกมวยพอๆกันอีกคู่ครับ แต่ชอบบรรยากาศหน้าเสือ เวทเต็มกว่า และระยะการพักฟื้นร่างกาย ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ตวงทรัพย์สอสละชีพ จะเบียดชนะ คัมแบ็กทีเคยุทธนาไปได้อย่างสนุกพลิกไปพลิกมา เล้าใจมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชก คู่ที่หนึ่ง แมนสิทธิ์เชนิ่มจะบทชนะพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์ คู่ที่สอง เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลจะเบียดชนะโนรายุสุราช คู่ที่สาม แป๋งนกเขากมสิบเอ็ดจะใช้ความหนักของหมัดชนะเพชรทองหล่อโจนูโว คู่เอกคู่ที่สี่ ตวงทรัพย์สอสละชีพจะเบียดชนะคัมแบ็กทีเคยุทธนาไปได้ครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชก คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูให้กับทางช่องจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง และโชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้ รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ